สวัสดีครับ นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้การ ใช้กล้องบันทึกหน้ารถนะครับของ มิตซูบิชิมอเตอร์ นะครับเป็นกล้องของแท้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ถอดอันนี้ตัวกล้องนะครับ ด้านข้างนะครับจะมีปุ่ม เปิดปิดนะครับแล้วก็ มีปุ่มเมนูนะครับตรงกลางก็จะเป็น พอร์ต ใส่การ์ดนะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับจะเป็นพอร์ต USB นะครับแล้วก็เป็นไมโครโฟนนะครับ ตัวหลักนะครับอันนี้ปุ่มกลับนะครับ ลูกศรชี้ลงลูกศรขึ้นแล้วก็ปุ่มโอเคนะครับนะคราวนี้ ตัวกล้องนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าง การติดตั้งนะครับ นะจะเป็นการเข้ารูปนะครับเข้ารูปสวยงามนะครับใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม เมนูนะครับตรงนี้นะฮะเราต้องการทราบว่าเมนูมีอะไรบ้างนะครับกดเมนูนะครับ ในเมนูมีอะไรบ้างนะครับก็ ตัวแรกนะครับมีความละเอียดนะครับ ลงมานะครับ มี Full HD มี HD มี WVGA นะครับแล้วก็ VGA นะครับเราเลือกได้นะครับอันนี้เลือก ที่ สูงสุดไว้นะครับความละเอียดสูงสุดนะครับ บันทึกการหมุนเวียนแบบบันทึกแบบหมุนเวียนนะครับก็คือ เราต้องการให้มันมีการบันทึกของวิดีโอนี่ต่อช็อตกี่นาทีนะครับมันมีให้เลือกนะครับ ตั้งแต่1นาที2นาที3นาที5นาที10นาทีนะครับแล้วแต่เลือกนะครับก็เลือกไปนะครับ แล้วก็ WDR นะครับแล้วก็เปิดหรือปิดไว้ก็ได้นะครับ เลือกเปิดไว้นะครับ รูรับแสงนะครับ รูรับแสงเราเป็นรูรับแสงเป็นทางบวกนะครับ หรือเป็นทางลบก็ได้นะครับแต่ว่าไว้กลางๆดีกว่านะครับ เซ็นเซอร์แรงโน้มถ่วงนะครับ มีต่ำกลางสูงนะครับแล้วแต่เราเลือกนะครับ บันทึกเสียงก็คือ ตอนวิดีโอเนี่ยถ่ายวิดีโอเนี่ยครับ ต้องการบันทึกเสียงด้วยไหมบันทึกเสียงภายในรถด้วยไหมนะครับก็เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ระบุวันที่ ในขณะที่บันทึกวิดีโอเนี่ย ต้องการวันที่ด้วยไหมนะครับ ก็ควรที่จะเปิดไว้นะครับ ก็ เมนูอันที่2นะครับ ก็จะเป็นวันที่นะครับเราก็ตั้งวันที่ได้ตั้งเวลาได้นะครับ นะฮะอันนี้คือตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ก็ภาษานะครับก็เลือกภาษาได้นะครับภาษาไทยภาษาจีนภาษาโปรตุเกสภาษาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เสียงปุ่มกด นะครับ ต้องการเปิดหรือปิดนะครับ ภาพพักหน้าจอนะครับคือหน้าจอที่เรามองอยู่เนี่ยต้องการพักหน้าจอนะครับตั้งกี่นาทีได้นะครับก็มี1นาที3 2นาที3นาที5นาที10นาทีนะครับ30วินาที8วินาทีนะครับ เอาไว้สัก1นาทีก็ได้ครับ นะครับ แล้วก็โหมดทีวีนะครับ โหมดทีวี อันนี้ข้ามไปเลยดีกว่าครับไม่ได้ใช้นะครับความถี่นะครับ ก็ความถี่50เฮิรตซ์60เฮิรตซ์นะครับ บันทึกขณะจอดนะครับ ตอนจอดเราอยากบันทึกไหมนะครับ อัตราส่วนภาพนะครับอัตราส่วนภาพก็ 16:9 หรือ 4:3 อย่างนี้นะครับ เอา 16:9 ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวพอดีกด เลยไปนิดนึงนะครับ นะครับก็อันนี้ format นะครับสามารถ format การ์ดได้นะครับ format ที่นี่ได้เลยนะครับคืนค่าที่ตั้งค่าไว้ทั้งหมดได้นะข้อมูลการ์ดข้อมูลเวอร์ชันอย่างเงี้ยพวกนี้นะครับ อันนี้ก็หมดนะครับอันนี้คือ เมนูทั้งหมดที่มีนะครับแล้วก็คือการใช้งานนะครับคราวนี้การใช้งานตอนนี้คือหน้าจอหน้าหลักนะครับ หน้าหลักถ้าเรากดโอเคก็คือบันทึก เหตุการณ์หน้ารถได้เลยนะครับหรือว่าเราต้องการ เปลี่ยนการใช้งาน ปุ่มนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องถ่ายรูป นะครับถ้ากดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นวิดีโอที่บันทึกไว้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับถ้าเรากดโอเคก็จะมีการเล่นนะหรือถ้าเรากดขึ้นลง ก็จะเป็นการเลือกวิดีโอที่บันทึกนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้ากดโอเคก็คือเล่น ครับ โอเคอันนี้ ก็กลับมาหน้าหลักนะครับโอเคครับผม ก็ ข้อดีนะครับก็คือวัสดุดีนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวรถได้เลยนะครับไม่ต้องมาเสียบพอร์ต USB เหมือน ของทั่วไปนะครับก็ใช้งานง่ายนะครับ รับประกันด้วยนะครับโอเคก็ ขอบคุณเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ